ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามและเข้ามาอุดหนุนช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งของเฮาครับพี่น้องครับ ครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนว่า อ่ามี เอฟ ซี โทรมาถามว่าตัวแม่เท่าโบดนี่เป็นงัวหมันบ่คือจะได้ไปขายเนื้อประมาณนี้ครับ อ่าขอตอบแบบนี้นะครับอ่าเป็นงัวสาวอายุสิบห้าเดือนบ่แม่นงัวหมันอ่าแล้วก็เป็นสัตว์พร้อมครับเจ้าของเก่าเพิ่นได้ผสมอ่านี่ตัวแม่เพิ่นนี่หมันแท้ครับตัวแม่เพิ่นผสมบ่ติด อ่า กว่าผมสิบ่เปิดขายผมว่าขายเนื้อมันขายง่ายกว่าเราขายได้แพงกว่าไหมครับพี่น้องครับขายเนื้อครับผมก็เลยบ่เปิดขาย อ่าแต่ว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยง อ่างัวแม่สาวสวยๆนี่ครับสูงร้อย อ่าสี่สิบบวกลบสองโบสครบเครื่องสายเท่าโบสครับพี่น้องครับสายเท่าโบส อ่าผมก็แบ่งให้ได้ในราคาสองหมื่นบาทเพียงเอาไปได้ราคาเนี่ยเลยครับพี่น้องครับบ่แม่นงัวหมันครับเป็นงัวแม่สาว อ่าที่บ่เปิดขายก็สาเหตุว่าเอาไปขายเนื้อมันขายง่ายกว่าครับพี่น้องครับเมืองเรียมโตแล้วครับเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบนี่แม่ใหญ่ครับ แม่เพิ่นครับนี่ลูกสาว นี่ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าอยากได้ผมก็จะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับอ่าขายราคาอิงเนื้อเลยครับพี่น้องครับ อ่าขายเนื้อเนี่ยมันขายง่ายก็พุ่นแหละครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผมก็แบ่งให้ได้ในราคาสองหมื่นบาทครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับสวยๆ เพราะว่าของเขาขายทุกหนาครับพี่น้องครับ อ่าถ้าว่า ขายคนเลี้ยงราคานี่คนเลี้ยงก็สิว่าโอ้คือแพงเลยว่ามาเมืองโตจริงกันครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนื้อแน่นๆครับนี่แม่เพิ่นนอนนอนหลังได้หลังเปเหลี่ยมเจียมครับพี่น้องครับนี่ฝากไว้เป็นแนวทางครับกฎกติกาทั้งข้อกะ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันจะโทษความสาใจครับพี่น้องครับมักอีหลีก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ